สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีนักเรียนทุกคนเลยนะคะสำหรับบ่ายๆเย็นๆในวันอาทิตย์แบบนี้นะคะnext clip <laughs> ครูจะมาทำคลิปต่อไปให้นักเรียนนะคะ ก็เป็นคลิปการหารพหุนามด้วยเอกนามนะคะ ต่อจาก part ที่แล้ว part ที่แล้วก็คือเป็นเรื่องของการคูณเนาะ ต่อมาก็จะเป็นการหารพหุนาม ทีนี้ในคลิปนี้ครูจะพูดแค่เรื่องเอกนามหารเอกนามก่อนค่ะ แล้วก็จะเฉลยแบบฝึกหัดหน้า 292 ให้นักเรียนด้วย มันมีทั้งหมด 12 ข้อเนาะ บ่ายๆวันอาทิตย์เย็นๆวันอาทิตย์แบบนี้นักเรียนหลายๆคนเลย ก็ใกล้จะสอบกลางภาคแล้วเนาะ ก็ ทั้งเคลียร์งานทั้งแบบว่าทบทวนบทเรียนอ่านหนังสือนะคะ เพื่อที่แบบว่าจะเตรียมตัวสอบกันใช่ไหมคะ วันนี้ครูจะเปิดคลิปวันนี้ด้วยคำคมนะคะ พอดีครูไปเจอมาแล้วครูชอบ ครูก็เลยอยากจะมาแชร์ให้นักเรียนนะ เขาบอกว่า Don't get up, the beginning is always the hardest ก็คือ เขาบอกว่าอย่าเพิ่งยอมแพ้นักเรียน จุดเริ่มต้นนั้นมันยากที่สุดเสมอค่ะ เพราะฉะนั้นนักเรียนทำอะไรอยู่ ก็ครูก็ขอให้นักเรียนสู้ๆ ก็คืออ่านหนังสือก็ตั้งใจอ่านหนังสือ แล้วก็ทำข้อสอบให้ได้กันทุกคนเลยนะคะ ทีนี้ เรามาเริ่มนะคะ เรามาเริ่มการหารพหุนามด้วยเอกนามค่ะนักเรียน การหารพหุนามด้วยเอกนาม ก็คือจริงๆเขามีหลักการให้นักเรียนว่าเขาบอกว่าตัวเอกนามอะค่ะ ที่เป็นตัวหารนะคะนักเรียน เอกนามที่เป็นตัวหาร ห้ามเป็นศูนย์ และก็หลักการมีแค่นี้เองค่ะ หลักการก็คือเหมือนเดิมเลย ก็คือตัวเลขหารตัวเลข แล้วก็ตัวแปรหารตัวแปร ตัวแปรหารตัวแปร ตัวแปรก็ต้องเป็นตัวแปรที่เป็นตัวแปรฐานเดียวกัน ฐานเดียวกันกำลังจับลบนะคะ ตอนที่เป็นคูณก็คือฐานเดียวกันกำลังจับบวกนะคะ ฐานเหมือนกันกำลังจับบวก อันนี้ฐานเหมือนกันกำลังจับลบ ก็คือการหาร แล้วก่อนที่ครูจะไปพูดถึง ex นะคะ ครูให้นักเรียนมาดูเรื่องเครื่องหมายก่อน ถ้านักเรียนย้อนกลับไปดูคลิปแรกของครูอะค่ะ ครูก็จะพูดเรื่องเครื่องหมายไว้ละเอียดมากแล้วนะคะ ว่าถ้าเป็นเรื่องการคูณการหารนะ เครื่องหมายบวกลบที่มันเป็นเรื่องของการคูณการหารนะคะ มันจะเหมือนกันนักเรียน มันจะแบบไม่ได้ต่างกันเลย เพราะฉะนั้น คือมันเหมือนกัน <laughs> ไม่ได้ต่าง คือมันเหมือนกันเลยค่ะ มันใช้เหมือนกัน คำว่าเครื่องหมายเหมือนกันหารกันบวกกันนะคะ นักเรียนก็จะ เครื่องหมายเหมือนกันตัวแรกก็คือบวก หารด้วย บวก คำตอบก็ อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นอะไรคะ ลบหารด้วยลบ สองตัวนี้คำตอบก็จะเป็นบวก แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เครื่องหมายต่างก็คือลบหารลบ ลบหารบวก หรือบวกหารลบ เครื่องหมายต่างแบบนี้คำตอบมันก็จะเป็นลบ นะคะทริคจำ หรือว่าถ้าเกิดเราทำไปด้วยเราพูดไปด้วยอ่ะนักเรียนก็จะแบบเหมือนแทบจะไม่ต้องจำอะค่ะพอเราเข้าใจเราก็อ๋อเห็นแล้วก็คือก็เข้าใจอะไรแบบนี้นะคะ อ่ะมาดูตัวอย่างของเรากันดีกว่าตัวอย่างครูบอกนักเรียนว่า 2x กำลัง10หารด้วย 4x ยกกำลัง3นะคะ2x กำลัง10หารด้วย 4x ยกกำลัง3นักเรียนก็เอาตัวเลขนะคะตัวเลขมาหารตัวเลขค่ะตัวเลขมาหารตัวเลขยังไง2ส่วน4นะคะหารกันตัวแปรก็หารตัวแปรเป็น x ยกกำลัง10หารด้วย x ยกกำลัง3แค่นี้เองค่ะ พอเราได้แบบนี้ปุ๊บนักเรียนก็สามารถทำแบบ ตัดทอนเศษส่วนได้ปกติเลยอะค่ะ ตัวเลขข้างหน้าคืออะไร2 1 2 2 2 4ใช่ไหมคะสัมประสิทธิ์เราก็จะได้อะไรคะคำตอบก็คือเศษ1ส่วน2ตัวแปรขอโทษนะคะครูลบก่อนเศษ1ส่วน2ตัวแปรก็ได้อะไรคะตัวแปรมันก็จะเกิดมาจากอะไรมันเกิดมาจาก x ยกกำลัง10ลบ3ใช่ไหมคะตัวแปรก็จะได้ x ยกกำลัง7เสร็จแล้วค่ะตอบแล้วค่ะ แค่นี้เอง ทีนี้อันนี้คือตัวอย่าง พอเป็นตัวอย่างเสร็จเดี๋ยวครูจะไปทำแบบฝึกหัดต่อเลยนะคะแบบฝึกหัดก็ มีทั้งหมด12 ข้อนักเรียนเรามาต่อข้อ 1 กันเลยดีกว่านะคะข้อ 1 ก็คืออะไรก็คือลบ 10x ส่วน5ลบ 10x ส่วน5นะคะนักเรียนก็เขียนแบบว่าตัวเลขอยู่กับตัวเลขตัวแปรอยู่กับตัวแปรก็ได้ค่ะเราจะได้ดูง่ายเนาะมันก็เป็นอย่างนี้เนาะเพราะว่าข้างล่างไม่มีตัวแปรข้างล่างก็คือตัวส่วนนั่นเองโอเคทีนี้ ตัดทอนได้ไหมตัดทอนได้5 1 5 5อะไร10 5 2 5 2 10นะคะเครื่องหมายเป็นยังไงด้วยลูกเครื่องหมายข้างบนเครื่องหมายบวกข้างล่างเป็นเครื่องหมายลบเครื่องหมายต่างกันหารกันได้ อะไรคะได้ลบเพราะฉะนั้นเราตอบ ลบไว้ก่อนเลยลบอะไร ลบ 2x นะคะ เขียนลบ 2x อย่างนี้นะคะ ได้ละคำตอบข้อ1นะคะ ข้อ1ได้แล้วทีนี้ไปข้อ2ต่อเลยค่ะข้อ2นักเรียนก็เหมือนเดิมเลยครูก็จะไปเร็วนะคะเพราะว่ามันไม่ยากนะลูกนะก็จะเป็นสัมประสิทธิ์ก็จะเป็น10 10หาร2นักเรียนเอา a ขึ้นมาเลยก็ได้ค่ะ a ยกกำลัง2หารด้วย a นะคะก็จะได้เป็นอะไรตัดทอนได้ไหมตัดทอน ข้อนี้เครื่องหมาย ไม่มีปัญหาเพราะมันเป็นเครื่องหมายบวกทั้งคู่นะคะ2 1 2 2อะไรคะ2 5โอเค ก็จะได้ละส่วนตัวแปรเราก็จะได้อะไรตัวแปรเราก็จะได้เป็น a กำลัง2ลบ1นะคะได้คำตอบละนักเรียนก็จะได้ว่า เท่ากับ 5 5อะไรคะ 5a ต้องใส่กำลัง1ไหมคะ ไม่ต้องใส่นะคะกำลัง1เพราะเรารู้ว่า a ก็คือ a กำลัง1นั่นเองนะคะโอเค ก็ตอบแค่นี้ นะคะ ข้อ3ต่อนะคะข้อ3ก็คือ b กำลัง2หารด้วย 3b b กำลัง2หารด้วย 3b นักเรียนก็ต้องรู้ว่าหน้าสัมประสิทธิ์หน้า b ก็คือ1นะคะก็เป็นเศษ1ส่วน3เศษ1ส่วน3อะไร b กำลัง2หารด้วย b นะคะก็จะได้เป็นอะไร ก็ตอบเลยมันตัดทอนไม่ได้ถ้ามันตัดทอนไม่ได้นักเรียนก็ตอบเลยส่วนตัวแปรนักเรียนก็จะได้เป็น b กำลัง2ลบ1ถูกไหมคะ โอเคเพราะฉะนั้นคำตอบได้เท่าไหร่คะลูก คำตอบเท่ากับเศษ1ส่วน3 b เศษ1ส่วน3 b กำลัง1ไหมคะ <laughs> ไม่นะคะก็คือเศษ1ส่วน3 b 2ลบ2ลบ1 2ลบ1ได้1แต่เราก็ไม่ต้องติดกำลัง1นะคะโอเค เสร็จแล้วข้อ3ทีนี้ไปข้อ4ต่อค่ะข้อ4นะคะ 8y 8y กำลัง4หารด้วย 16y กำลัง2 8y กำลัง4หารด้วย 16y กำลัง2นักเรียนก็จะได้ตัวสัมประสิทธิ์ว่า8ส่วนอะไรคะ8ส่วน16ตัวแปรนักเรียนก็จะได้เป็น y กำลัง4หารด้วยอะไรคะหารด้วย y กำลัง2โอเคตัดทอนได้ไหมตัดทอนได้ตัดเลย8 1 8 8 8 2 16นะคะ y นักเรียนก็จะได้เป็น y กำลัง4ลบ2ฐานเหมือนกันฐานเหมือนกันกำลังจับลบนะคะนักเรียนก็จะได้เป็นเท่าไหร่คะเท่ากับอะไรคะเศษ1เศษ1ส่วน2อะไรเศษ1ส่วน2 y ยกกำลัง y กำลัง2โอเคตอบแล้วนะคะ ต่อเลยเดี๋ยวครูขอเลื่อนลงมาข้างล่างหน่อย ดูเหมือนว่าจะ เลื่อนมาหน่อยหนึ่งนะคะอ่ะนักเรียนก็จะได้เป็นอะไรต่อคะ ก็จะได้ข้อ5นะคะ ก็จะได้เป็นเท่ากับ20ส่วน5นะคะตัวบนก็จะได้เป็น x ตัวแปรก็จะได้เป็น x y หารด้วย อะไรคะหารด้วย x x y หารด้วย x นักเรียนก็จะได้อะไรคะตัดทอนได้ไหมตัดทอนได้เราก็ตัดทอนก่อนก็คือ5 1 5 5อะไร20ก็คือ5 4 20นะคะตัวแปรนักเรียนก็ที่มันเหมือนกันก็คือ x นะคะ x เหมือนกันเป็นยังไงก็คือ x ยกกำลัง1ลบ1มันคือ x ยกกำลัง0มีค่าเท่ากับ1ตัวแปร1หายเพราะฉะนั้นคำตอบข้อนี้คืออะไร ใดๆยกกำลัง0คือ1นี่คือสมบัติของเลขยกกำลังนะคะเหมือนเราได้ทวนไปด้วยเลยนะคะนักเรียนจะได้เป็นเท่าไหร่คะ คำตอบก็คือ 4 y โอเค x มันเหลือ 1 แล้วไงคะนะคะ นี่คือคำตอบนะคะ ข้อ 6 ต่อเลย ข้อ 6 นักเรียนจะได้ว่า เท่ากับอะไรคะลูกข้อ 6 เท่ากับ 3 3 ส่วน เปลี่ยนปากกานิดนึง 3 ส่วน 2 x กำลัง 2 หารด้วย y ตัดทอนได้ไหมคะ ตัดทอนได้ไหม ถ้าตัดทอนไม่ได้ก็ไม่ต้องทำอะไรนะคะ เพราะฉะนั้น ส่วนตัวแปรล่ะคะนักเรียน ตัวแปร x x ไม่มีตัวซ้ำ มีแต่ y ที่เป็น y เป็นยังไงคะ y เป็นตัว เราได้แค่ y y ก็คือ y y กำลัง2ลบ1ถูกไหมคะ ไล่คำตอบแล้วตอบกันเลยดีกว่า ก็จะได้เท่ากับ 3 ส่วน 2 3 ส่วน 2 x อะไรคะ 3 ส่วน 2 x y โอเค เสร็จแล้วข้อ 6 6 ข้อเสร็จไปแล้วนะคะ next นะคะ ต่อด้วยข้อ 7 นะคะ ข้อ 7 ต่อเลย ข้อ 7 นักเรียนก็จะได้เป็นอะไรคะ ข้อ 7 ข้อ 7 ก็จะได้เป็น ข้อ 7 ครูขยายหน่อย ก็จะได้เป็นเท่ากับ 12 ส่วน โทษค่ะลูก 12 ส่วนลบ 3เราต้องไม่ลืมว่ามันเป็นลบนะคะ x กำลัง 2 x กำลัง 2 y หารด้วย y โอเค คือแน่นอนนักเรียนเครื่องหมายต่างนักเรียนตอบลบใส่ลบไว้ก่อน เพื่อความชัวร์ของเรา เราต้องใส่ลบไว้ก่อนนะคะ หารเลยค่ะ ได้เป็นตัดทอน 3 1 3 3 4 12 ส่วนตัวแปรก็จะเป็นแค่ตัวนี้ถูกไหม ก็จะเป็นอะไรคะ y ยกกำลัง1ลบ1เท่ากับ y กำลัง0มีค่าเท่ากับ1ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นจะได้อะไรลูก จะได้คำตอบก็จะได้เป็น4อะไรคะ คำตอบก็จะได้เป็น4 4x ยกกำลัง2 y มันมีค่าเป็น1ไปแล้วนะคะ โอเค ตอบนะคะ ข้อ8ต่อเลยค่ะ ข้อ8นะคะ ข้อ8เท่ากับอะไร ลบ27ส่วนลบ9ลบ27ส่วนลบ9 m กำลัง2 n กำลัง2หารด้วย mn ดูเครื่องหมายจ้ะที่รัก เครื่องหมายเป็นยังไง เครื่องหมายเหมือนกันหารกัน เพราะฉะนั้นคำตอบต้องเป็นอะไรแน่นอน คำตอบต้องเป็นบวกแน่นอนนะคะ บวกแน่นอน เราตัดทอนกันก่อน 9 1 9 9 3 27 ถูกไหมคะ สัมประสิทธิ์ได้3แล้ว ทีนี้ตัวแปรมันก็เกิดมาจาก m ยกกำลัง2ลบ2แล้วก็ n ยกกำลัง2ลบ2ถูกไหมคะ ก็จะได้อะไรคะลูก ก็จะได้คำตอบว่า 3 m n นะคะ เพราะมันเป็นกำลัง1เหมือนกันทั้งคู่เลย โอเค เสร็จแล้ว ข้อ8นะคะ ข้อ9ค่ะ ข้อ9ต่อเลย ข้อ9เราก็จะได้เป็นอะไรคะ เท่ากับ 15 ส่วน 12 15 ส่วน 12 x กำลัง 3 y หารด้วย x y ใช่ไหมคะ ข้อนี้เครื่องหมายไม่มีปัญหา เพราะว่ามันเป็นบวกนะคะ เราก็ไม่ซีเรียส อะไรตัดทอนได้ 3 3 4 12 3 5 15 ถูกไหมคะ ก็ได้ละสัมประสิทธิ์ส่วนตัวแปร ตัวแปรก็จะได้แค่ตัวแปรก็จะเป็นแค่ตัวนี้ก็คืออะไรคะ ก็คือ x ยกกำลัง3ลบ1ส่วนตัวนี้ ส่วน y ก็จะเป็น y กำลัง1ลบ1เท่ากับ y กำลัง0มีค่าเท่ากับ1นะคะ ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเราตอบอะไรลูก เราตอบ5ส่วน4 5ส่วน4อะไรคะ5ส่วน4 x กำลัง2โอเค คำตอบนะคะ ต่อไป next นะคะ <laughs> next ก็จะเป็นข้อ10 10ต่อครูขอขยายแบบนี้เนาะ เดี๋ยวค่อยแบบว่าขยายกลับนะคะ ก็จะได้เป็นอะไรลูก ก็จะได้เป็น นักเรียนดูจริงๆมันก็คือสัมประสิทธิ์มันก็คือ1กับ1นะคะ แต่มันเครื่องหมายต่าง พอมันเป็นเครื่องหมายต่างก็คือง่ายๆว่าตอบลบ1นั่นแหละ เราก็ไม่ต้องไปยุ่งกับสัมประสิทธิ์เลย ก็ตอบลบไว้ ถูกไหม ตอบลบไว้ก่อนนะคะ มันก็จะเป็นอะไรคะ เป็น x กำลัง4 y กำลัง3หารด้วย x กำลัง2 y กำลัง2ทีละตัวเลย ทีละตัวนะคะ ทีละตัวคือ อย่างนี้ ก็จะได้เป็น y ก็จะได้เป็น x ยกกำลัง4ลบ2 x ยกกำลัง4ลบ2นะคะ กับ y ยกกำลัง3ลบ2ถูกไหม โอเค เพราะฉะนั้นคำตอบเท่ากับเท่าไหร่คะ ลบอะไรเอ่ย ลบ x กำลัง 2y เสร็จแล้วนะคะ ข้อ 11 ต่อเลยค่ะ ข้อ 11 ตัวเลขได้อะไรคะ ตัวเลข เท่ากับอะไรเอ่ย เท่ากับ 6 ส่วน 1 ข้างหน้าสัมประสิทธิ์มันก็คือ 1 ถูกไหมคะ ก็ไม่ต้องใส่ ก็ไว้อย่างนี้ ก็เป็น x ยกกำลัง 3 y กำลัง 4 หารด้วย x กำลัง 3 y กำลัง 2 ก็จะได้เป็นอะไรคำตอบ แน่ๆละว่าคือ x ยกกำลัง 3 เดี๋ยวครูขอเขียนให้สวยๆหน่อยนะคะ x ยกกำลัง 3 ลบ 3 คือ x ยกกำลัง 3 ลบ 3 คืออะไร ก็คือ x ยกกำลัง 0 มีค่าเท่ากับ 1 ส่วน y ก็คือ y กำลัง 4 ลบ 2 คำตอบก็คืออะไร ก็คือ 6 เราได้คำตอบละ คำตอบก็คือ 6 y ยกกำลังอะไรคะ ยกกำลัง 2 โอเค นะคะ ข้อสุดท้ายของคลิปนี้เราเดินทางมาถึงข้อสุดท้ายของคลิปนี้กันแล้วค่ะนักเรียน ต่อเลยค่ะกำลังคิดสนุกเลยใช่ไหมจะได้เป็นอะไรคะ จะได้เป็น 4 ส่วน 8 p กำลัง 4 q กำลัง 3 หารด้วย p กำลัง 2 q นะคะ โอเค ตัดทอนได้ไหมเอ่ย ได้ 4 1 4 4 1 4 4 2 8 ใช่ไหม ทีนี้พอเป็นตัวแปรก็จะได้เป็น p โทษค่ะลูก ตัวแปรก็จะได้เป็น p ยกกำลัง 4 ลบ 2 อีกตัวหนึ่งก็ q กำลัง 3 ลบ 1 ใช่ไหมคะ ก็จะได้เป็นอะไรลูกเรามาต่อกันเลยดีกว่า ข้อสุดท้าย เศษ 1 ส่วน 2 p กำลัง 2 q กำลัง 2 โอเค เก่งมาก ตบมือตบมือ เสร็จแล้วนะคะ เสร็จแล้วนี่ก็คืออะไร นี่ก็คือแบบฝึกหัด 12 ข้อ เอกนามหารเอกนาม เดี๋ยวครูจะมาทำต่อด้วยเอกนามหารพหุนามหารด้วยเอกนามเนาะที่มันเป็นเมนหลักของเรื่องนี้ของเรื่องการหารในม.2 นี้นะคะ next clip อะค่ะ เดี๋ยวเย็นๆ หรือไม่ก็ค่ำๆเดี๋ยวครูจะมาอัดให้นะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ